นี่ครับ ไฟดาวตก 8 แท่งนะครับ อันนี้นะ อันนี้สีแดง อันนี้สีบอม อันนี้ผมไม่ได้กางออกนะ อันนี้มันก็จะกางออกได้ ที่ห้อยตามสวยๆนะครับ
ริการตอบข้อมูลชัดเจ
มีหลายสีนะครับ ไฟนี่เขาเรียกว่าไฟดาวตก 8 แท่ง แบบ 8 แท่งมันก็มีแบบ 30 เซน 50 เซน แล้วก็ 80 เซนนะครับ อันนี้คือรุ่น 30 เซน 30 เซนก็คือ 1 ไม้บรรทัดตรงนี้นะครับ นี่เลย มันก็จะห้อยตกลงมาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ 30 เซน มีแบบ 50 เซน แล้วก็ 80 เซน ราคาผมใส่ไว้หมดแล้ว ใส่ไว้ตรงนี้เลย ที่ดูรีวิวนะครับ รีวิวเรามีนะ อันนี้เขาเรียกว่าไฟดาวตก นี้
ไฟดาววิ่ง
ไฟดาววิ่ง ใช่ ไฟดาวตก ไฟดาววิ่ง
ส่งตรงถึงบ้านเก็บเงินปลายทาง
นะครับ นี่เราไม่ได้แกะออกนะ เป็นพวงอยู่ อันนี้ 30 เซน มีแบบ 50 เซน แล้วก็ 80 เซน นี่ครับ อันนี้คือสีแดง สีแดง มีเกือบทุกสีนะครับ โทรมาเช็คสีก่อน เพราะว่าบางทีมันขายดีมันก็หมดก็มี ใครสั่งก่อนได้ก่อนนะครับ คือสีที่ขายดีก็คือสี warm white นี่เลย นี่คือสี warm white กันน้ำกลางแจ้งนะครับ ส่งทั่วไทย เก็บเงินปลายทาง ส่งทั่วไทยนะครับ นี่เลย ไฟประดับไฟตกแต่งต้องไลท์ฟาร์มนะครับ ไฟตกแต่ง ไฟตกแต่งสถานที่ ไฟตกแต่ง LED ไฟประดับนะครับ ไฟตกแต่งคริสต์มาสนะครับ สินค้าเรามีเยอะนะครับ มีเป็นพันรายการเลยนะครับ ช่วยดูในเพจ ดูในเว็บเราได้นะครับ มันมีเยอะนะ อย่างนี้ไฟดาวก็มีนี่
คุณภาพไม่เบาบอกเลยว่า
อันนี้ไฟดาวเส้น
บ้านเก็บเงินปลาย
ไฟดาวเส้น
ต้องวุ่นวา
นะ วันนี้มาแนะนำไฟดาวตก มันมีเป็นพันรายการ มีพวกซานตาคลอสก็มีลวดดัดก็มีอะไรก็มีเยอะมากนะครับ สนใจดูหรือโทรมาถามอยากได้แบบไหน อยากตกแต่งแบบไหน อยากจะจัดสถานที่แบบไหน อยากจะประดับไฟตกแต่งแบบไหน ปีใหม่ยังไงไฟจัดงานเลี้ยงงานรื่นเริงยังไง โทรมาคุยกันนะครับว่ามีแบบไหนบ้าง เป็นราคาส่ง เป็นราคาส่งนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ต้องวุ่นวาย